ค่ะทุกคน ขนมโคคล้ายๆกับขนมต้มบ้านเราแต่เม็ดเล็กๆแต่นี่ขนมโคภาคใต้แต่ไม่แน่ใจนะว่าที่เมืองทับเที่ยงตรังเนี่ยตลาดสดเนี่ยเขาเอาขนมโคแบบไหนมาทำขายดูสิทุกคนเดี๋ยวกินก่อนนะทุกคน เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมไม่มีไส้อ่ะ ไม่อร่อยเลย ใช้ไม่ได้ค่ะไม่ผ่าน ไม่ผ่าน เจ้านี้ไม่เลิศค่ะ เพราะว่า ขนมโคต้องมี น้ำตาลแว่นอยู่ข้างในไส้นี้ไม่มีเลยค่ะมีน้อยมาก ไม่ผ่าน ขนมโคที่ตรังไม่อร่อย ไม่ผ่านค่ะต้องไปกินหาดใหญ่ค่ะ ไม่ผ่านไม่ผ่าน ปิดค่ะปิดบันทึกค่ะ จบ ขนมโคไม่ใช่ขนมหัวล้านนะฮะขนมหัวล้านจะเป็นน้ำจะเป็นกลมๆไม่มี จะมีไส้เป็นคล้ายๆกับไส้ขนมเทียนหวานๆนะขนมหัวล้าน นะฮะ ซึ่ง ร้านบุฟเฟ่คอปเปอร์อ่ะที่ตรงปิ่นเกล้าอ่ะ เขาไปเรียกขนมหัวล้านว่าเป็นขนมโคเราก็บอกเราให้เปลี่ยนขนมโคกับขนมหัวล้านมันคนละอย่างกัน ให้ไปเดินไปดูใน Google ก็ได้ เรียกผิดเรียกถูกแล้วยังไม่ยอมเปลี่ยนไปกินบุฟเฟ่เจ้าเนี้ย มาหลายครั้งมันก็ยังเรียกว่าขนมโค ขนมหัวล้านมันมีน้ำไหมฮะทุกคนแต่ขนมโคจะแห้งๆแบบเนี้ย ทั้งมันอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่ไส้อันนี้ไม่อร่อยเลยทำไปได้ยังไงขายได้ยังไง10 บาท ไม่ผ่านจ้ะไม่ผ่าน พอค่ะปิดค่ะ ให้รู้ว่าเป็นประสบการณ์ไม่ผ่านค่ะ